แม่ว่าฮักมีจริงหรือเปล่าคะ
แม่ว่ามีจริงนะลูกนะ เห็นข้างบ้านบอกว่าวันก่อน มีฮักต่อสู้กันข้างนอกด้วย
โอ๊ยแกใช้ของเหรอโอ้ย หยุด แค่นี้เหรอ แค่นี้เหรอ เจอเอาจริงแล้ว โชว์ลูกเข็ด
นั่นไงฮักอะพวกเขากำลังสู้กันจริงๆด้วย
เฮ้ย เฮ้ย
โอ๊ย ทำอะไรเนี่ยฮัก แม่คะ แม่ว่าฮักมีจริงหรือเปล่าคะ
แม่ว่ามีจริงนะลูกนะ เห็นข้างบ้านบอกว่าวันก่อน มีฮักต่อสู้กันข้างนอกด้วย
เฮ้ยจริงเหรอคะแม่ แล้วทำยังไงถึงจะเห็นฮักคะ
ลองไปที่สวนกลางดูสิลูก เผื่อจะเจอฮักน่ะ
โอ้โหแม่ หนูไปสวนกลางตั้งหลายรอบไม่เคยเจอเลยนะคะ งั้นไปดูก่อนก็ได้ป้าปิ่นมุก ได้
เฮ้ย ที่นี่บรรยากาศดีจังเลย
ดีจริงๆเลยที่เกิดมาตัวเขียวเนี่ย เฮ้ย
มองอะไร ไม่เคยเห็นฮักหรือไง
เคยเห็นสิ เห็นมาทั้งชีวิตแล้ว แล้วแกตัวอะไร
หน่อย
หนอนชาเขียวหรือไง เฮ้ย แกใช้ของเหรอโอ้ย หยุด แค่นี้เหรอ แค่นี้เหรอ เจอเอาจริงแล้ว โชว์ลูกเข็ด เฮ้ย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  เฮ้ย
เป็นมวยเหมือนกันนี่หว่า
นั่นไงฮักอะพวกเขากำลังสู้กันจริงๆด้วย แต่ดูเหมือนพวกเขากำลังหยอกกันนะ ไปดูแล้ว
เฮ้ย พอได้แล้วแหละฉันว่าฉันจะเอาจริงแล้ว เฮ้ย เฮ้ย
โอ๊ย ทำอะไรเนี่ยฮัก
นี่ลูกๆ เป็นอะไรหรือเปล่า อ้าว นี่พวกเธอ
แม่คะ นี่แหละค่ะพวกฮัก
อ้าว นี่ไม่ใช่ฮักนี่ลูก พวกเขาเป็นเด็กทามหาหิงเฉยๆ
ใช่ครับคุณน้า พวกผม ทำขวดมหาหิงหกหกใส่ตัว
พวกหนูเล่นแบบนี้ได้ยังไงอะเล่นบอลในที่สาธารณะแบบนี้ หยอกล้อกันอันตรายนะลูก และมันโดนคนอื่นเนี่ย หนูจะรับผิดชอบยังไง ต่อไปนี้อย่าทำแบบนี้อีกนะไอ้พวกตัวเขียว
ครับนะ ต่อไปนี้พวกผมจะไม่หยอกล้อกันในที่สาธารณะอีกแล้วครับ
อ่ะอ่ะน้าจะไม่เอาเรื่องกันแล้วกัน ไปไปรีบกลับบ้านไปล้างตัวนะ ไอ้พวกตัวเขียวเหม็นเขียว
ต่อไปนี้ฉันจะไม่ทำอย่างนี้อีกแล้ว
แซดกันบ่อยเธอไม่อินกับผู้ชายแบดบอย แบดบอย แบดบอย
ทำไมหนูร้องเพลงเสียงดังแบบนี้ลูก เดี๋ยวข้างบ้านก็มาด่าเราหรอก
โอ้แม่ร้องอยู่ในบ้านไม่เป็นไรหรอก
ทรงยังแบดแซดยังบ่อยเธอไม่อินกับผู้ชายแบดบอย
เสียงอะไรอะคุณมันดังไปถึงบ้านผมเลยฮะทรงอย่างแบดแซดอย่างสอยปล่อยเธอไปไอ้ไอ้อ้าว
วันนี้เราจะไปเล่นอะไรกันดี
เอางี้ไปเล่นร้องทรงอย่างแบดแซดอย่างบ่อยที่บ้านเราไหม
โหร้องทรงอย่างแบดได้ไง ดูหน้าเราสิเด็กจะตาย
น็อตหน่อยนายนี่ควรไปร้องก่อนเพื่อนเลยนะ
ทรงอย่างแบดแซดยังบ่อย ทรงอย่างแบดแซดยังบ่อย
อ้าวเด็ก
ๆสวัสดีค่ะคุณแม่สองคนนี้เขาเป็นเพื่อนหนูค่ะ
สวัสดีครับคุณน้าผมซอสซ่าครับ
สวัสดีครับคุณน้าผมน็อตหน่อยครับ
อ๋ออย่างนั้นเหรอลูกซอซ่าน้อหน่อยหนูเป็นเพื่อนปิ่นมุกใบหยกจริงๆเหรอลูก
ไม่ใช่ครับคุณน้าผมเกิดพศสองพันแปดครับ
อ๋ออ๋ออายุเท่ากันนะขอโทษนะนะนึกว่าหนูอายุสี่สิบแน่
ไม่เป็นไรครับคุณน้าใครก็ว่าผมหน้าเกินอายุทั้งนั้นแหละ
ไปไปเข้าไปร้องเพลงทรงอย่างแบดไป
ป้าพวกเราไปร้องทรงอย่างแบดกัน พวกเราเปิดดูอะไรดีอะใบหยกทรงอย่างแบดไง
เธอตอบมาว่าเธอไม่ชอบคนทรงนี้ ทรงอย่างแบดแซดอย่างบ่อยเธอไม่อินกับผู้ชายแบดบอยทรงอย่างแบดแซดอย่างบ่อยเธอไม่รักคงต้องปล่อย แบดบอย แบดบอยทรงอย่างแบดแซดอย่างบ่อยปล่อยเธอไปกับไอ้หนุ่มกูดบอย
ทำไมหนูร้องเพลงเสียงดังแบบนี้ลูกเดี๋ยวข้างบ้านก็มาด่าเราหรอก
โหแม่ร้องอยู่ในบ้านไม่เป็นไรหรอก
แต่นี่น่ะเสียงไปถึงหน้าหมู่บ้านเลยนะลูกนะ
ครับคุณน้าผมขอโทษครับผมจะอยู่เงียบๆแล้วครับ
เอาพวกเรานั่งดูแบบเงียบๆดีกว่านะ
ทรงยังแบดแซดยังบ่อยเธอไม่อินกับผู้ชายแบดบอย
ส่งพ่อหนุ่ม
แบดบอยแบดบอย
อ้าวเด็กพวกนี้เสียงดังอีกแล้วนะเนี่ย
เฮ้ย เสียงอะไรอะคุณมันดังไปถึงบ้านผมเลยอะฮะทรงอย่างแบดแซดอย่างสอยปล่อยเธอไปไอ้ไอ้อ้าว พวกเด็กๆลูกคุณใช่ไหมน่ะฮะ
อ้าวเดี๋ยวคุณจะไปไหนอะ
ไป เปิดเปิดเปิดจังวะเปิด
อะไรเหรอคะคุณน้า
ทำไมร้องเพลงเสียงดังแบบนี้
คุณเดี๋ยวก่อน
เสียงมันดังนะลูกนะ ถ้าร้องก็ร้องกันเบาๆอย่าแหกปากแบบนี้คนอื่นเขารำคาญนะลูกแถมบางคนน่ะ เขาทำงานกลางคืนเขานอนตอนเช้านะลูกนะ หนูร้องเสียงดังแบบนี้มันรบกวนข้างบ้านนะถ้าจะให้ดีลดเสียงลงอีกนิดนึงนะนะลูกนะหนูคนนี้ร้องจนขี้ตะกั่วปากขึ้นเลย นะ ต่อไปนี้อย่าทำแบบนี้อีกนะลูก
ผมจะไม่พาเพื่อนเสียงดังอีกแล้วครับคุณน้า
ต่อไปนี้เล่นกันเบาๆนะลูกนะ ผมไปแล้วนะครับผมขอโทษที่มาบุกบ้านคุณครับ
เอาพวกเราร้องเบาๆกันนะ
เอาเปิดได้แล้วเปิดได้แล้ว
เฮ้ยปิ่นมุกไม่มีเพื่อนเล่นเหรอดูฉันนี่
อะไรอะใบหยก
มันคือไอติมยักษ์ยังไงล่ะปิ่นมุกเธออยากลองโดนไอติมยักษ์ฟาดมา
ลองฟันดู
เน่อ้าเจ็บแม่ แม่
ไม่ต้องร้องหาแม่หรอก
อย่า อย่าทำฉันใบหยก นี่แหละโอ๊ย เฮ้ยปิ่นมุกไม่มีเพื่อนเล่นเหรอดูฉันนี่
อะไรอะใบหยก
มันคือไอติมยักษ์ยังไงล่ะปิ่นมุกเธออยากลองโดนไอติมยักษ์ฟาดมา
จะฟาดจริงๆเหรอจะฟาดฉันทำไมอะ
ก็เพื่อนที่โรงเรียนอ่ะบอกว่าเธอหน้าแกล้งยังไงล่ะฉันก็เลยแบกไอติมยักษ์สุดหนักเดินทางมาตั้งสามสิบกิโลเพื่อมาฟันเธอยังไงล่ะ
ลองฟันดู
เน่อ้าเจ็บแม่ แม
ไม่ต้องร้องหาแม่หรอกไม่ฟันอีกครั้งหนึ่ง
่ อย่า อย่าทำฉันใบหยก
ผีเสื้อสวยอะ
จะไปไหนอะปิ่นมุกไม่ให้ฟันเลยนะจะหนีเหรอ นี่แหละโอ๊ย
นี่หนูทำอะไรลูกนะน่ะ
คุณน้า
ทำแบบนี้ได้ยังไงหนูปิ่นมุกไปทำอะไรให้
ก็ปิ่นมุกเนี่ยสิคะเขาน่าโดนแกล้งอะที่โรงเรียนก็โดนแกล้งเป็นประจำเลยหนูก็เลยแบกดาบนี่มาเพื่อที่จะแกล้งปิ่นมุกถึงบ้าน
ลูกนะยังน่าสงสารเขาไม่มีเพื่อนแล้วก็แถมยังสมาธิสั้นหนูไม่สงสารเขาเหรออยู่ที่โรงเรียนก็โดนแกล้งแล้วยังจะตามมาแกล้งที่บ้านอีกปิ่นมุกน่าสงสารอย่าแกล้งเขาเลยลูกรับปิ่นมุกเป็นเพื่อนสักคนนะลูกนะ
ค่ะคุณน้าหนูจะไม่แกล้งปิ่นมุกแล้วค่ะ งั้นไปกันเถอะปิ่นมุกไปเล่นกัน
เฮ้ยไม่เล่นคันแบบนี้ต้องตายโดยอัตโนมัติเดี๋ยวพี่โนดมาแอบยิงนะรู้ไหม
งั้นลูกๆเล่นกันตามสบายเลยนะแม่ขอเข้าบ้านก่อน
ค่ะคุณน้า
เดี๋ยวพี่โนดมาแอบยิง
ฝากกดไลค์กดติดตามช่องช็อตของพวกเราด้วยนะครับ นี่เลยนี่นี่นี่เยอะแยะมากมายเลย ไปกดติดตามทุกช่องเลย สนุกแน่นอน วู้ฮู้